หอยครกหอยทอดของเราเนี่ยจะเน้นกรอบมากแล้วก็ไม่อมน้ำมัน มีแฟรนไชส์หลายอย่างให้เลือก ลูกค้าชอบอะไรเขาสามารถไปลงทุนอันนั้นได้ แล้วก็ต้นทุนไม่สูง แล้วก็คืนทุนเร็ว
สวัสดีครับออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพ EP นี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาธุรกิจแฟรนไชส์ที่ลงทุนน้อย และก็คืนทุนไวนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับแฟรนไชส์ของทานเล่น ที่สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย ที่สำคัญลงทุนน้อยเพียง 3,900 บาท และคืนทุนไวภายใน 7 วัน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพูดคุยกันครับ ตอนนี้นะผมยืนอยู่กับคุณเสาวลักษณ์เขียวมีส่วนนะครับหรือคุณแจ๊สซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจทำเงิน by คนวังนะครับสวัสดีครับคุณแจ๊สครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแจ๊สโยถามหน่อยว่าทำเงิน by คนวังเนี่ยขายอะไรบ้าง
แฟรนไชส์เรานะคะจะมีทั้งขนมครกหอยครกก็คือหอยทอดมาจับใส่เบ้าขนมครกแล้วก็วันนี้ที่พามาก็คือหอยทอดมาจับใส่ในกระทะร้อน
จุดเริ่มต้นของทำเงิน by คนวังเนี่ยมาได้ยังไง
เริ่มต้นเลยมีชื่อคำว่าคนวังคือเมื่อก่อนพี่แจ๊คเด็กๆอยู่ในวัง และได้เห็นแบบเกี่ยวกับการทำอาหารไทยๆพี่แจ๊คก็เลยเกิดติดมาก็คืออยากจะทำเกี่ยวกับอาหารที่มีคุณภาพอร่อยละเมียดละไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาทำเกี่ยวกับขนมครกหอยทอด
แล้วต่อยอดมาเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ได้ยังไงฮะ
เราไปออกบูธก่อนเริ่มแรกทำหอยครกก่อน
ครับ
และนี่น่ากินแล้วก็มีจุดเด่นคือสะดุดตา พอคนมามุงเยอะนักข่าวหนังสือพิมพ์เขามาเห็นเขาก็เลยมาสัมภาษณ์เราแล้วก็ทีวีต่างๆ คนก็เลยรู้จักเราค่ะ
ครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ 10-12 ปีแล้วค่ะประมาณค่ะ
12 ปีมีกี่สาขาแล้วครับ
ประมาณ 50 สาขาค่ะ
50 สาขาจุดเด่นของทำเงิน
ค่ะ
by คนวังคืออะไรครับ
จุดเด่นของเราก็คือมีแฟรนไชส์หลายอย่างให้เลือก ลูกค้าชอบอะไรเขาสามารถไปลงทุนอันนั้นได้ แล้วก็ต้นทุนไม่สูง แล้วก็คืนทุนเร็ว
จุดเด่นของตัวสินค้าคืออะไร
แป้งกรอบมาก แป้งกรอบมากก็คือพี่แจ๊จะเน้นแป้งที่ว่าอย่างเช่นหอยครกหอยทอดของเราเนี่ยจะเน้นกรอบมากแล้วก็ไม่อมน้ำมันค่ะเราก็พัฒนาจนแบบว่ากรอบมากๆเลย
ครับฟังจากที่คุณแจ๊ดเล่ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวโยลองขอชิมหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
นี่นะครับร้อนๆมาจากเตาเลยนะครับหนึ่งเตาเนี่ยเราใช้ระยะเวลาทำไม่นานเนาะคุณแจ๊ด
ใช่ค่ะ ประมาณ 5 นาทีเองค่ะ
ประมาณ 5 นาที
เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะได้เงินเร็วค่ะ
ครับนี่โหกรอบมาก
คนที่ไปขาย กรอบค่ะกรอบ
กรอบแล้วก็ให้ตัวหอยเยอะด้วย
เห็นไหมคะสังเกตดู ไม่อมน้ำมันด้วยสังเกตดูเห็นไหมคะ จะไม่อมน้ำมันถ้าเทียบกับที่อื่นเห็นไหมมันจะคายน้ำมัน
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรเฉพาะเลย
ค่ะใช่ ลองชิมดูนะคะ
กรอบ
อยากให้ชิม
กรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันอย่างที่คุณแจ๊ดบอก
ไม่อมจริงๆค่ะยิ่งอยู่นานแทนที่จะแฉะนะคะเขายิ่งคายน้ำมัน
ครับ
ค่ะ
อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
คุณแจ๊คอย่างเงี้ยถ้าคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วเนี่ยเขาต้องมาเรียนสูตรเรียนรู้กี่วันฮะ
ค่ะเรียนประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็เป็นแล้วค่ะ
เอาเหรอฮะ
ค่ะเรียนวันนี้พรุ่งนี้ขายได้เลย
ครับ
ค่ะแต่ต้องทำตามเคล็ดลับที่แชทบอกนะคะ
คุณแจ๊คนะโยอยากรู้รูปแบบการลงทุนสำหรับคนที่สนใจ
ค่ะ
ของแฟรนไชส์ทำเงิน by คนวังเนี่ยมีกี่รูปแบบฮะ
ค่ะรูปแบบการลงทุนนะคะเราก็จะมีรูปแบบเริ่มตั้งแต่ 3,900 บาทเลยนะคะก็คือคนที่เขามีอุปกรณ์อยู่แล้วอุปกรณ์ไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยบางคนเขามีที่บ้านอยู่แล้วก็เริ่มจาก
ครับ
3,900 บาทได้เลยชุดถัดไปนะคะเป็นชุดโปรพิเศษสามารถขายได้2อย่างเลย 5,900 บาท
ครับ
เพราะว่าเตาขนมครกกับหอยครกเนี่ยเป็นเตาเดียวกัน
อ๋อ
ค่ะพี่ชายก็เลยออกแบบมาว่าเอ้ยคุณจะได้เหมือนรายได้2เท่าโดยลงทุนแค่ 5,900 บาท
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ขยับเป็น
อันนี้ก็ขยับเป็นที่ว่าคนที่จะเอาเตาอุปกรณ์ให้เราเตรียมทุกอย่างให้เลยพร้อมขาย
ครับ
ก็จะเป็นชุด 30,000 กว่า
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้เมนูไหนที่ขายดีครับหรือเซตไหนที่ขายดีสำหรับแฟรนไชส์
ตอนนี้เลยต้องบอกว่าหอยทอดกระทะร้อนเลยค่ะอันนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ลูกค้าเนี่ยทำยอดได้ประมาณ 300,000 บาทต่อเดือนโดยลงทุนแค่ประมาณ 20,000 กว่า
ครับ
ค่ะ 20,000 30,000 เองอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกค้าสามารถทำเงินได้รายได้เดือนละแสน
ครับ
7 วันก็คืนทุนแล้ว
โอ้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่จะต้องออกตัวก่อนขึ้นอยู่กับทำเล
ครับ
พอดีลูกค้ามาได้ทำเลที่ดี
อืม นะครับระยะเวลาคืนทุนเร็วที่สุดก็คือ7วันแต่ขึ้นอยู่กับทำเล
7 วัน ใช่ค่ะ7 วัน
ทีนี้ผมอยากให้คุณแจ๊ดแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงคุณแจ๊ดแนะนำยังไงดีฮะ
ค่ะ พี่แจ๊ดนะคะอยากแนะนำว่าก่อนอื่นเราจะต้องดูสำรวจตลาดของตัวเองก่อนดูตลาดใกล้บ้านเลยค่ะก็คือทำเลพวกตลาดนัดค่ะขายดีแล้วก็ค่าที่ไม่แพงนะคะเลือกแฟรนไชส์หรือสินค้าที่ตัวเองจะขายเนี่ยค่ะที่ชอบและลงทุนไม่สูงและคิดว่าสำรวจตลาดว่าน่าจะขายได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือดูแฟรนไชส์ที่น่าเชื่อถือนะคะว่าเฮ้ยเขาดูแลเราดีไหมนะคะคุณภาพใช้ได้ไหม
ครับ แล้วทีนี้เคล็ดลับของทำเงิน by คนวังที่ทำให้ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้มีเคล็ดลับอะไรอยากบอกไหมฮะ
ค่ะ เคล็ดลับอันแรกเลยก็คือจะต้องบอกว่าคุณภาพที่เราเนี่ยให้ลูกค้าเราจะต้องให้ของที่ดีนะคะสินค้าที่ดีเช่นอย่างพี่แจ๊ดเนี่ยของพี่แจ๊ดเนี่ยพวกแป้งขนมครกหอยครกเนี่ยจะเป็นแป้งที่กรอบมากๆนะคะ1
ครับ
2ราคาไม่แพงนะคะ3การดูแลลูกค้าเพราะฉะนั้นการดูแลลูกค้าเนี่ยพี่แจ๊ดจะดูแลลูกค้าดีมากเลยก็คือดูแลเขาตลอดเลยไม่ทิ้งเวลานั้นลูกค้าเนี่ยเขาต้องการคำปรึกษาอะไรเนี่ยเราจะ support เขาตลอดเลยจนเขาเป็นจนเขาขายได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราจะต้องแนะนำทุกอย่างค่ะและที่สำคัญก็คือมีความซื่อสัตย์กับลูกค้าส่งของตรงเวลาค่ะไม่ทอดทิ้งเขาดูแลเขาอะค่ะ
ครับ ครับ นะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแจ๊ดมากๆนะครับ
ค่ะใช่ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
การที่จะทำธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จนะครับ นอกจากตัวธุรกิจและสินค้าที่มีคุณภาพแล้ว เราก็ต้องซื่อสัตย์แล้วก็ดูแลลูกค้าอย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์ทำเงิน by คนวังหรือแฟรนไชส์อื่นๆครับ วันนี้เรามีสิทธิพิเศษมาฝากเช่นเคย เพียงแค่สแกน QR Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้ คุณก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจ แล้วก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนกับธนาคารออมสินครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GSB Contact Center โทร 1115
สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ส่วน EP หน้าผมจะนำธุรกิจแฟรนไชส์อะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดนะครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม